สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกับแม่น้อยพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะค่ะ หลังจากเมื่อวานนี้เฮาบ่ได้พ้อกันเนาะค่ะ เนื่องจากแม่น้อยได้มีภาระไปแต่เช้าก็เลยบ่ได้ลงลาวสตาร์ให้พี่น้องเอฟซีเฮาได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ ถ้าแม่นแม่น้อยได้ลงลาวสตาร์ก็สิเข้าเลขเด่นคือเก่าเนาะค่ะ สำหรับเซียนวิ่งก็สิได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ มื้อนี้เฮาก็มาตามกันต่อว่าลาวสตาร์ของเฮาสิมีตัวใดเด่นมาฝากพี่ฝากน้องเอฟซีเฮาเนาะค่ะ สำหรับลาวสตาร์มื้อนี้ก็สิเด่น เด่น 1 4 7 ค่ะ เด่น 1 4 7 สองตัวก็สิมีสองตัว 15 25 35 24 34 อันนี้เล่นบนล่างเด้อค่ะ พี่น้องเอฟซี บนล่างสิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางเนาะค่ะ สามตัวของเฮาก็สิมีอยู่ห้าคู่ห้าหางคือกันเนาะค่ะ สามตัวก็สิมี สามตัว 415 6 34 7 7 หยังเนาะบาดนี้คือลืมเนาะ 724 ค่ะ 425 735 นี่แหละค่ะ คือลาวสตาร์ของเฮามื้อนี้ ถ้าพี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เลขก็บ่ว่าเลขลาว เลขฮานอย เลขรัฐบาล มันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาเนาะค่ะ บ่ว่าอาจารย์ใดเซียนใด เลขของเฮามันก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเป็นธรรมดาล่ะค่ะ พี่น้องเอฟซีมักก็จั่งค่อยเก็บเอาไว้ บ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะค่ะ ทางช่องเฮาให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ผิดถูกก็บ่ว่ากันเนาะค่ะ เอฟซีใหม่ เอฟซีเก่าเข้ามาเบิ่งก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องแม่น้อยพารวยแหน่เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เซียนซาอุเพิ่นล่ะค่ะ อาจารย์เซียนซาอุเพิ่นสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เฮาเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้แอดก็สิขอจบคลิปเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อ เอาไว้มื้ออื่นเฮาก็จั่งค่อยมาพ้อกันใหม่ สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องเอฟซีเฮามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้อย่ามีเด้อค่ะ ให้ได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินล้านสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ